ทุกคนคะวันนี้นะคะมีความคืบหน้าด้านการค้าระหว่างไทยกับสหรัฐมาฝากกันค่ะ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูล ได้มีการหารือเรื่องภาษีการค้ากับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งบรรยากาศนะคะก็เป็นไปในทิศทางบวกค่ะ ด้านนางศุภจีสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้ออกมายืนยันชัดเจนนะคะว่าไทยจะเดินหน้าเจรจาการค้ากับสหรัฐให้สำเร็จตามกรอบเวลาเดิมค่ะ พร้อมเร่งเสริมความเข้มแข็งให้ภาคเอกชนไทย จัดการปัญหาการหลบเลี่ยงภาษี และสร้างความเชื่อมั่นให้สหรัฐว่าไทยทำงานโปร่งใสตามมาตรฐาน ขณะเดียวกันนะคะ กระทรวงพาณิชย์ก็ไม่หยุดแค่การเจรจากับสหรัฐค่ะ แต่ยังเร่งขยายตลาดใหม่ เจรจากับแคนาดาและอินเดียด้วยค่ะ โดยกับแคนาดานะคะ เน้นความร่วมมือด้านอาหารพลังงานสะอาด อัญมณี และเคมีภัณฑ์ไทยก็พร้อมที่จะเป็นศูนย์ความมั่นคงด้านอาหาร ส่งออกสินค้าเกษตรเพิ่มรายได้ให้คนไทยค่ะ ส่วนกับอินเดียนะคะ ไทยผลักดันให้เดินหน้าความตกลง การค้าเสรีไทยอินเดีย เพื่อที่จะเปิดตลาดใหม่และช่วยเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร ซึ่งล่าสุดนะคะก็ได้มีการหารือกับสมาคมชาวนาและกลุ่มโรงสีต่างๆนะคะ เพื่อรับฟังปัญหาเรื่องน้ำเมล็ดพันธุ์ และต้นทุนการผลิต เพื่อนำไปพิจารณาในที่ประชุมนโยบายข้าวแห่งชาติ ในวันที่ 18 พฤศจิกายนนี้ค่ะ